ไปติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสงขลานะคะ โรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามเกือบทุกแห่งเต็มเกือบทั้งหมดนะคะ เรื่องนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้โรงแรมที่ได้ปิดดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ปรับไปเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในคลัสเตอร์ของโรงงานนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาพบผู้ติดเชื้อแล้ว สองร้อยหกสิบสาม คน เราจะไปติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาค่ะ คุณติชิลาคะ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะในคลัสเตอร์โรงงานทั้ง แปด แห่งขณะนี้พบผู้ติดเชื้อแล้ว เก้าร้อยห้า คนนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของคลัสเตอร์สงขลาแคนนิ่งนั้นพบผู้ติดเชื้อเกือบ สี่ร้อย คนแล้วค่ะ ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์ของโรงงานสงขลาแคนนิ่ง อำเภอเมืองสงขลาจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน ถูกนำมาดูแลภายในโรงแรมขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่นะคะ ซึ่งถูกเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับการดูแลผู้ป่วย เนื่องจากโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามแห่งอื่นในพื้นที่เต็มเกือบหมดแล้วนะคะ จึงจำเป็นต้องใช้โรงแรมที่ได้ปิดดำเนินการมาเป็นโรงพยาบาลแทน ท่ามกลางมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะคะ โดยไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาภายในโรงแรม ส่วนญาติที่นำข้าวของเครื่องใช้มาให้ก็ต้องนำมาวางด้านหน้านะคะ ก่อนเจ้าหน้าที่จะทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อแล้วส่งต่อให้ผู้ป่วย อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ทำความเข้าใจกับชุมชนใกล้เคียงโรงแรมนะคะ ในการวางมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดค่ะ ขณะที่ผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์โรงงานสงขลาแคนนิ่งทั้งพนักงานและครอบครัวพบเชื้อแล้ว สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะคะ โดยเมื่อวานนี้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ห้า ได้จัดกำลังพลและรถยนต์ทหารขนาดใหญ่ หก คันมารับส่งผู้สัมผัสเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยสิบ คนไปดำเนินการคัดแยกผู้ป่วยตามอาการ ก่อนส่งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม สอง แห่ง คือที่โรงแรมในอำเภอหาดใหญ่และศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย พระราชทานอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนของครอบครัวของผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้ยังไม่มีกำหนดที่จะมีการตรวจคัดกรองเชิงรุก แต่ว่าเจ้าหน้าที่ขอให้ครอบครัวหรือว่าผู้ที่ใกล้ชิดผู้สัมผัสเชื้อเฝ้าสังเกตอาการและกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วันค่ะ ส่วนในตำบลพะวงที่ตั้งของโรงงานสงขลาแคนนิ่งตัวแทนชาวบ้านและอสมในหมู่สี่บ้านห้วยขัน ตำบลพะวงร่วมกันตั้งจุดคัดกรอง ผู้ที่จะเดินทางเข้าออกหมู่บ้านบริเวณปากทางเข้าวัดห้วยขันนะคะ ซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่จะเข้าออกหมู่บ้านได้ หลังได้ปิดเส้นทางอื่นโดยรอบหมู่บ้านทั้ง หก ช่องทาง เพราะพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่แล้ว สาม คน ซึ่งอยู่ในคลัสเตอร์ของโรงงานสงขลาแคนนิ่งค่ะ
ค่ะกังวลค่ะกังวลมากมากเลย กังวลเลยเลยเนี่ยคิดรวมหัวกันแบบไม่ใจว่านั่นนั่น สละเวลาสละอ่านกันมาว่าบิดเมื่อวานดีว่าตั้งแต่หกโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ ก็ดูก่อนค่ะ ดูว่าอาการมันจะคลี่คลายลงมาหรือว่าเบาบางลงมาเนี่ยค่ะ
ส่วนที่อำเภอจะนะนะคะ ชาวบ้านในหลายหมู่บ้านเดินทางมาขอรับการตรวจหาเชื้อเชิงรุกที่โรงพยาบาลจะนะหลังพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น และมีหลายคลัสเตอร์นะคะ โดยเฉพาะในตำบลบ้านนาและตำบลนาทับ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ โดยวันนี้มีผู้เข้ารับการตรวจแล้วประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ ทั้งนี้ในจังหวัดสงขลานั้นพบผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ สี่พัน คนแล้วนะคะ โดยเฉพาะในคลัสเตอร์ของโรงงาน แปด แห่งติดเชื้อ เก้าร้อยห้า คนค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือที่ตำบลที่บ้านห้วยขันนะคะ ในตำบลพะวง ส่วนนี้ชาวบ้านนะคะได้มาตั้งจุดคัดกรองเป็นเวลา ห้า วันแล้วนะคะ หลังจากที่พบผู้ติดเชื้อภายในชุมชน เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชนที่จะป้องกันการระบาดค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ